สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพามาชมมอนนะครับ มอนเลื้อยนะครับ มอนเลื้อยนี่ครับ ดงใหญ่มากครับ นี่ครับ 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 นะครับ สวยมากครับ แต่ไม่ได้รับการบำรุง ไม่ได้รับการ ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ใบมันก็จะเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่ครับ เยอะมากครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นด่างๆเงี้ยครับ สำหรับใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวทางเพจเราทางช่องเราเดี๋ยว เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ แบบข้อแบบยอดนะครับ มีหมดครับ นี่ครับ มีแบบไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ นี่ครับ เยอะครับทุกคน นี่ครับ ใบมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บางทีก็เห็นด่างอยู่นะครับ แต่ด่างมันจะไม่สวยเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เยอะครับ ถ้าใครต้องการแบบยอดก็ก็แจ้งมาครับนี่ครับ แบบแบบยอดจะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เราก็จะตัดให้แบบยอด แล้วก็เอาไปชำครับ นี่ครับ สวยครับทุกคน ถ้าเราได้ไปเราก็ไปใส่ ใส่ปุ๋ยบำรุงเพิ่มเติมได้นะครับ ดูครับ หูช้าง ใบใหญ่มากครับ ครับทุกคน นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับ ทุกคนดูครับ โซนนี้เป็นล็อกเป็นล็อกครับ เป็นแปลงนะครับ ดูเขาทำแปลงนะครับ เขาจะใส่ไปนะฮะ อิฐบล็อกก่อขึ้น แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าว ใส่ดินอะไรตรงกลางครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เอาพวกมอนเนี้ยเสียบลงไป นะครับ นี่ครับทุกคน เอาไปก็ไปใส่ปุ๋ย ดูแลดีๆก็สวยแล้วครับ แต่อยู่นี่มันจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่า เขาไม่ค่อยใส่ปุ๋ยครับเขาไม่ค่อยได้ดูแลมันครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวมาดูภูหูอ่าดูมาดู หูช้างใหญ่ครับใบเบอเริ่มเลยครับดูครับ ใบใหญ่มากครับดู อ่าใหญ่ที่สุดเลยครับ ถือว่าใหญ่มากจริงๆครับ ไซส์นี้บอกเลยครับ นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นตัว ตัวเลื้อยครับตัวเลื้อยแต่ใหญ่ครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับทุกคน ขอถ่ายรูปเก็บครับ โอเคครับ ตรงนู้นก็ใช่นะครับ ตรงนู้นก็ใช่นะครับแต่ใบมันยังเล็กอยู่นะครับตรงนู้นก็ใช่เหมือนกันครับ ใบยังเล็กอยู่นะครับ นี่ครับ ใบนี้ใหญ่จริงๆครับ นี่ครับ ถือว่าสวนใหญ่มากเลยครับตรงนี้ เพราะว่ามันมีหลายแปลงมากนะครับเนาะครับ ตรงนู้นด้วย แต่ไม้จะเป็นทรงนี้หมดแล้วครับทรงแบบว่า ใบแบบ เป็นไวรัสนะครับ นี่ไม่ใช่ด่างนะครับทุกคน แบบนี้ครับไม่ใช่ด่างนะครับนี่ครับ เดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าเป็นด่างนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้ก็ไม่ใช่ด่างครับ นี่ใบกำลังเป็นรูเลยครับใบกำลังเริ่มสวยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ทุกคนดูนะครับว่า ไวพี่มันเป็นไวรัสเป็นยังไงครับ เดี๋ยวหารูปชัดๆกันครับ นี่ครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยไม่ใช่ด่างนะครับดูดีๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ จะคิดว่าเป็นด่างแล้วไปขายเป็นด่างไม่ได้นะครับ นี่ครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเนี่ยทุกคน เนี่ยครับนี่ครับดูง่ายๆครับ อันนี้ครับ เกิดจาก ไม่ได้บำรุงนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยานะครับก็เลยเป็นสภาพนี้ครับ ตัวนี้จะบอกว่าไม่ใช่ด่างนะครับ มีคนมาถามเยอะเหมือนกันนะครับว่าแบบนี้ด่างไหม นะครับ นี่ครับ พวกนี้ครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ด่างนะครับนี่ครับทุกคน ไม่ใช่ครับนี่ครับ นี่ครับเยอะมากครับถ้าใครสนใจใบแล้วก็ข้อหรือว่าจะเป็นยอดก็ แจ้งเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทักไปนะครับแจ้งเข้ามาในเพจนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ